กล้าไหม จ๋ากล้าไหม
คุณพ่อกล้ามาก
คุณจับได้ไหม By the neck, okay?
จับตรงนี้ จับตรงนี้ จับตรงนี้
ว้าย อันนี้
อย่าปล่อยมันนะ อย่าปล่อยมันนะ
Don't let him go, okay?
โอเคครับ
Okay, we are gonna let him go in the jungle นะคะ
สวัสดีเจ้า วันนี้น้องก็ฮู้สึกแควนมาหน้อยละเจ้า ก็เลยว่ามาพากย์เสียงลงวิดีโอหื้อท่านผู้ชมก่อน กั๋วว่าจะลืมกั๋นเนี่ยก่ะ แต่ก็ยังมีอาก๋านเมาหัวนิดหน่อยนะเจ้า ก็ขอบคุณจัดนักเจ้าตี้ว่าส่งก๋ำลังใจ๋มาหื้อกั๋นนะเจ้า วันนี้น้องก็จะมาเยียะแก๋งเผ็ดไก่ย่างเนาะ บ่มีเป็ดย่างนะ ใจ๊เป๋นไก่ย่างแตนละกั๋นเนาะ น้องเอาไก่มาเลาะกระดูกออกนะเจ้า แล้วก็อันปั่นหอมนะเจ้า ด้วยเครื่องปั่นสู้ชีวิตของเฮาเนี่ย เดี๋ยวจะได้อันใหม่ละ เป๋นแบบไฟฟ้า หมักด้วยน้ำป๋าเหียน้อย ซีอิ๊วเหียน้อย ซอสหอยเหียน้อย ผงปรุงรสนะเจ้าน้อยนึ่ง แล้วก็อะหยังก็พริกไทยนะเจ้า พริกไทยนี่จะใส่นักๆ เลยเนาะ มันจะได้หอมดีอะก่ะ ใผจะใส่ฮากผักชีไปตวยก็ได้นะเจ้า ก็จะหอมมาแหมน้อย แล้วก็ใส่แป้งมันนะเจ้า ใส่น้อยเดียวก็ปอเนาะ หื้อจิ๊นมันนุ่มๆ นะเจ้าเนาะ เสร็จก็คลุกหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะเจ้า สักประมาณสัก 20 นาที 30 นาทีก็ได้ละเจ้า ระหว่างนี้น้องก็ไปหุงข้าว ข้าวนี่ได้ลูกอันดอยแม่สลองมานะเจ้า เป๋นข้าวดอยเนาะ ข้าวดอย ข้าวไฮ่ คล้ายๆ กับข้าวญี่ปุ่นเลยเจ้า เม็ดน้อย แล้วก็จะออกเหนียวๆ หน้อยนะเจ้าเนาะ อันนี้จิ๊นไก่ตี้เฮาหมักไว้แล้วนะเจ้า เอาออกจากตู้เย็นมาก็ใส่ไปในอันหม้อทอดลมร้อนนะเจ้าเนาะ เสร็จน้องก็จะตั้งเวลาเอาสักประมาณเต้าใด 20 นาทีนะเจ้า แล้วก็ความฮ้อนเอาสัก 180 นะเจ้า เอาด้านหนังขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก่อยมาปิ้นจะลิ้น <laughs> เนี่ยมันก็จะเกรียมๆ จะอี้เลยเนาะ มะกองเฮาปิ้นจะลิ้นแล้ว เฮาก็จะใจ๊ความฮ้อนเต้าเก่าเจ้า 180 องศานะเจ้า แต่จะเพิ่มเวลาเป๋น 30 นาที หรือว่าไก่ใผหนาก็เพิ่มเวลาไปต๋ามนั้นได้เลยเจ้า ก็อันนี้น้องจะเอาน้ำพริกนะเจ้า น้ำพริกอันแก๋งเผ็ดมาผัดกับกะทินะเจ้า ผัดได้สักกำมันแตกมันแล้วเฮาก็เพิ่มกะทิลงไป เพิ่มน้ำลงไปนะเจ้า เอาแล้วแต่ความชอบว่าจะเอาเข้มข้นประมาณไหนเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือ มะเขือนี่เฮาก็ปลูกคนเดียวเจ้า อยู่ในสวนนะเจ้าเนาะ อันนี้ไก่เฮาก็เรียบร้อยละ เฮาก็มากกไก่นะเจ้า ถ้าสมมุติใจ๋บ่แข็งปอนี่อาจจะกิ๋นหนังไปก่อน <laughs> น้องก็กิ๋น ลักกิ๋นหนังไปหลายติ๊นเหมือนกั๋น <laughs> ยิ่งถ้าเฮาเยียะก้ำกิ๋นต๋อนอยากข้าวนี่นะ จะขอจิมก่อนนะ จิมเต้าอิ่ม <laughs> เนี่ยก็ใส่ไก่ลงไปนะ ในแก๋งเผ็ดตี้เฮาเกียมไว้ตะกี้นะเจ้า เสร็จทีนี้เฮาก็ลดไฟหน้อยนะเจ้า เสร็จเฮาก็จะใส่เป๋นใบโหระพานะเจ้า แล้วก็ใบมะกรูดนะเจ้าเนาะ บ่ต้อง ตี้จริงก็ปิดไฟไปได้เลยนะเจ้า เพราะว่ามันจะได้บ่สีซีดนะเจ้า เฮาจะชอบหื้อมันเป๋นสีเขียวๆ เยียะได้ละเจ้า
อันนี้ this is a rice from ดอยแม่สลอง
Oh, the short grain?
It's round shape. It's like Japanese rice, you know. It's a little bit sticky นะคะ โอ้ สวยไหม
สวยมาก
หอมด้วยนะ Okay, you can have a seat.
All right.
น่ากินไหม
น่ากินมากๆ
ค่ะ ไก่ปิ้ง <laughs> แกงเผ็ดไก่ปิ้ง
Oh my gosh, all my favorite stuff is in here. Wow.
Use fork to help you.
อร่อยมาก Good. That's a little eggplant, right?
อือฮึ มะเขือเปราะ เอ้ย มะเขือพวง
Honey, top 10 list.
Top 10 again?
Again. It was so good.
<laughs>
So good.
So good, and it go with the rice too.
Yeah.
ก่อนจะไปนะเจ้าเนาะ ขอแจ้งลูกค้าตี้สั่งมะขามกวนกะทิสด แล้วก็ขิงดองนะเจ้า จะทยอยส่งของภายในอาทิตย์นี้หื้อหมดเลยเจ้า ขิงดองจะเริ่มแก่แล้วนะเจ้า ก็คิดว่าเดี๋ยวจะปิดออเดอร์ไปก่อนเนี่ยก่ะเจ้า แล้วก็มะขามกวน น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะเจ้า แล้วก็น้ำผึ้งเดือน 5 ก็สั่งได้ตลอดเจ้าเนาะ กวนกะทิสด 200 กรัมนะเจ้า 95 บาท ส่งฟรี แล้วก็น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะเจ้า เป๋นแบบผัดแห้ง บ่มีน้ำมัน บ่เหม็นหืน บ่มีสารกันบูดนะเจ้า เกิ่งกิโล 190 บาท ส่งฟรีเหมือนกั๋น กิ๋นได้เมินเจ้า เป๋นถุงซิป แบ่งกิ๋นได้ ใส่ตู้เย็นได้เจ้า แล้วก็น้ำผึ้งนะเจ้า 750 ซีซีนะเจ้า ขวดใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าขวดแม่โขงน้อยนะเจ้า 290 บาทนะเจ้าเนาะ ก้าส่ง 55 บาท ขวดแรก ขวดต่อไปบวก 20 บาทเจ้า ก็ถ้าใผสนใจ๋ก็ส่งมาตางอินบ็อกซ์นะเจ้า ต๋อนนี้มีน้องแอดมินกอยฮับออเดอร์อยู่เจ้า ก็ขอบคุณจะนักเจ้าทุกท่าน เดี๋ยวไว้ปะกั๋นใหม่นะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้า